เหลือเชื่อจริงๆค่ะ คุณว่ามีลูกเนี่ยอายุมากสุดเท่าไหร่ถึงมีลูกได้ นี่คือคุณแม่มือใหม่อายุ เจ็ดสิบ ปีให้กำเนิดลูกคนแรก โอ้ เรื่องจริงนะเนี่ย มันเป็นฝันแท้ๆเลย ของหญิงชาวอินเดียที่ให้กำเนิดลูกน้อยคนแรกตอนอายุ เจ็ดสิบ เธอบอกว่ายังไม่แก่เกินไปที่จะเป็นคุณแม่มือใหม่ และตอนนี้ชีวิตของเธอกับสามีก็สมบูรณ์แบบที่สุด เธอมีชื่อว่าดานจินเดอร์ กอ เออ ซึ่งได้ทำเรื่องเหลือเชื่อ เมื่อเธอให้กำเนิดลูกชาย น้ำหนักแรกคลอด สองพัน กรัม เธอตั้งครรภ์ได้ยังไงอะหรอ ด้วยวิธีทำเด็กหลอดแก้วที่คลินิกในรัฐหรยานาเป็นเวลา สอง ปี กับสามีในวัย เจ็ดสิบเก้า คุณแม่มือใหม่วัย เจ็ดสิบ ได้เปิดเผยว่า ตนและสามีแต่งงานอยู่กินกันมา สี่สิบหก ปีแล้ว ไม่มีลูก ซึ่งทั้งคู่แทบหมดหวัง ท่ามกลางการเย้ยหยันจากคนรอบข้างที่มองว่าการไม่มีบุตรเป็นคำสาปของพระเจ้า โดยเธอกล่าวว่า เมื่อเราเห็นโฆษณาการทำเด็กหลอดแก้ว เราต่างเห็นตรงกันว่าควรจะลองดูนะ เพราะอยากมีลูก พระเจ้าทรงได้ยินคำสวดมนต์ภาวนาของเรา ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตสมบูรณ์ และฉันจะดูแลลูกด้วยตัวเอง เพราะฉันยังกระฉับกระเฉง มีกำลัง และสามีก็จะช่วยบ้างเท่าที่ทำได้ หลายคนถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเด็กหากทั้งคู่เสียชีวิต โมเดอร์ฮิน สามีของดานจีเดอร์ เจ้าของฟาร์ม นอกเมืองอมฤตสา วัย เจ็ดสิบเก้า บอกว่าตนไม่กังวล ส่วนเรื่องลูก ซึ่งทั้งคู่ตั้งชื่อว่าอามัน พระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลลูกต่อไป หากตนกับภรรยาเสียชีวิต ก็ขอให้ทั้งคู่เลี้ยงลูกจนโตสมปรารถนานะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ